ท่านนัก golf ครับหลากหลายคนนะฮะถามเข้ามานะครับในช่วงที่ติดโควิดแบบนี้แต่เชื่อว่าทุกคนตอนนี้น่าจะเปลี่ยนมาเป็น new normal หมดแล้วคือหลากหลายคนจะมีที่ซ้อม golf ในบ้านนะครับแล้วก็ inbox เข้ามาถามกับเราบ่อยๆนะฮะว่าวิธีจะทำให้ Impact ดีทำอย่างไรถามโปรมาเป็นคำถามที่บ่อยมากแต่เราก็ต้องตอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่ผมอยากจะบอกก่อนนะฮะคือเราต้องรู้ก่อนว่าที่เรา Impact ไม่ดีเนี่ยเราตีโดนตรงไหนของไม้ golf เพราะฉะนั้นผมจะให้ติดเทปกาวสองหน้านะครับเอาไว้ที่หน้าไม้ golf ดูก่อนนะฮะแล้วลองตีดูนะครับลองตีลูก golf ดูก่อนว่าวงสวิงปกติของคุณแล้วเนี่ยคุณตีลูก golf ดูแล้วเนี่ยนะครับมันโดนตรงไหนของหน้าไม้นะครับ ลองดูก่อนอ่ะมันก็จะมีรอยชัดเจนสมมุติอันนี้เนี่ยผมตีโดนค่อนข้างมาทางคอไม้ นะครับไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยค่อนข้างมาทางด้านคอไม้ นะครับก็แปลได้ชัดเจนว่าโอเคคราวนี้เรา impact ไม่ค่อยดี นะฮะเราโดนไปทางด้านคอไม้คราวนี้แกะสติ๊กเกอร์แกะ เทปกาวสองหน้าออกนะครับเราตีโดนคอไม้หรือว่าบางครั้งเราตีหลังลูกบางครั้งเราตีโดนปลายไม้เนี่ย เราต้องเข้าใจสาเหตุก่อนว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร สิ่งที่มันทำให้เราตีไม่โดนกลางหน้าไม้เนี่ยมันมีหลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นวงสวิงของเราที่อาจจะมีการเคลื่อนที่ไม่เหมาะสมทำให้มันตีมาไม่โดนกลางหน้าไม้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นจากไม้ golf ของเราก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น feedback ที่ดีที่สุดอันดับแรกคือเอาลูก golf เนี่ยมาตั้งเป็นกำแพงไว้ก็ได้นะครับขวางเอาไว้ มันจะทำให้เราค่อนข้างกลัว นะครับเอามาตั้งไว้เป็น4ลูก4บล็อกตรงนี้นะฮะจะให้เราเห็นช่องสล็อต ของการตี นะครับหรือว่าถ้าใคร ไม่ใช้เป็นลูก golf ก็ใช้เป็น stick ก็ได้นะครับมันก็จะค่อนข้างบังคับนะครับให้เราตีลงมาให้โดนกลางหน้าไม้หรือโดนลูกนะครับเขาเรียกว่าเหมือนเป็น barrier drill นะครับคือเป็น drill ที่มีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นนะครับลองตีแบบนี้ไปแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับคือการที่เราจะฝึกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะเริ่มจากเบาๆก่อนนะครับเริ่มจากสวิง golf เบาๆนะครับไม่ต้องตีแรง นะครับ สังเกตดูว่าขณะผมตีเองผมยังรู้สึกระวังเลยนะครับระวัง เขาเรียกว่าระวังเจ้าลูก golf ที่มันขวางอยู่ทั้ง4ลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต้องตีเบาๆแล้วก็ต้องค่อยๆจะรู้สึกว่า ถ้าฟังเสียงจะรู้ว่าโดนดีมากนะครับอันนี้เป็น drill แรกซึ่งอาจจะ อันตรายนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านหรือว่าไปซ้อมที่สนามไดรฟ์ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่สำคัญมากแล้วผมพูดบ่อยๆคือ Impact Fix Drill นะครับหรือว่าเราต้องทำตัวเองให้ไปอยู่ในท่า Impact ก่อนนะครับ ท่า Impact กับท่า Address นั้นแตกต่างกันนะครับท่า Address เนี่ยเราจะยืนอยู่ค่อนข้างนิ่งแต่ Impact นั้นเป็น motion ที่เคลื่อนที่ผ่านลูกเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือน้ำหนักเราจะเริ่มถ่ายไปทางด้านซ้ายนะครับมือเราจะนำหน้านะครับ หัวไหล่ขวาเราเนี่ยจะเริ่ม ต่ำลงนะฮะจะเริ่มกดต่ำลงมาแล้วก็ข้อศอกขวาเราจะเริ่มงอขึ้นเล็กน้อยถ้าเปลี่ยนกลับมาดูที่ ท่า address นะฮะลักษณะนี้นี่คือความแตกต่าง motion มันแตกต่างกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึก impact นะฮะ เราพยายามหา feeling ก่อนว่าถ้า impact คืออะไร เอาตัวเองไปอยู่ทางด้าน น้ำหนักไปอยู่ทางด้านซ้ายมือนำหน้า ข้อศอกขวาเริ่มงอ ไหล่ขวาเริ่มลงต่ำลง ลักษณะนี้ แล้วค่อยตีนะครับ หา feeling แบบนี้แล้วค่อยตี คือพอเราได้ feeling ว่า เอ้ย มันควรจะเป็นแบบนี้ มันควรจะเป็นแบบนี้ แล้วเราฝึกดูเนี่ย มันจะได้เขาเรียก instant feedback คือเราจะรู้อย่างชัดเจนว่า อ๋อ ท่าที่มันควรจะเป็นมันต้องเป็นแบบนี้ เฮ้ย ลองทำดูซิ ปุ๊บ มันจะทำได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ impact ไม่ดีนะครับ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะซ้อมอยู่ที่บ้านหรือสนาม drive สนาม golf เปิดแล้ว ลองไปฝึกดูนะครับสำหรับวิธีทำให้ impact ดีขึ้นครับ